มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เปิดลงทะเบียนรับวัคซีนหลัก เริ่มพรุ่งนี้ เผย ห้า เงื่อนไข แต่เลือกชนิดไม่ได้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ เพจโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดลงทะเบียน ขอรับการจัดสรรวัคซีนหลักสำหรับบุคคลธรรมดาสำหรับประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ยังไม่เคยเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มาก่อน ลงทะเบียนและจองคิว นัดหมายการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หลัก แอสตราเซเนกา และซิโนแวค เข็มที่หนึ่ง ณ ศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ถนนแจ้งวัฒนะ ลงทะเบียนนัดหมายการฉีดวัคซีนผ่านทางเว็บไซต์ วัคซีนโควิด สิบเก้า ดอท ซี อาร์ เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับกำหนดการนัดฉีดตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดลงทะเบียนวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสี่ เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปจนกว่าจะเต็มจำนวนประมาณ สองหมื่น รายนะคะ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนต้องระบุเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเลขที่หนังสือเดินทาง หรือเลขที่บัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย สอง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่มีนโยบายให้ฉีดวัคซีนสลับชนิดกัน เนื่องจากเป็นวัคซีนที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน สาม ผู้ลงทะเบียนเข้ารับวัคซีนหลักกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่สามารถเลือกชนิดของวัคซีนได้ โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะให้บริการตามโควต้าวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรมาจากกระทรวงสาธารณสุข สี่ ผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จและได้วันและเวลานัดหมายเข้ารับวัคซีนแล้ว กรุณาเตรียม คิว อาร์ Code เอาไว้ที่ได้รับจากระบบพร้อมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อนำมาใช้เช็คอินในวันนัดฉีดวัคซีนนะคะ ห้า เข้ารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถนนแจ้งวัฒนะซอยเจ็ด กรุณามาตรงตามเวลานัดนะคะ หรือว่ามาก่อนเวลาไม่เกิน สิบห้า นาที เพื่อลดความแออัดในพื้นที่ที่ให้บริการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ